โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ผม MV1 เนาะก็อยู่กับผมก็ที่เกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาสุ่มกาชาตู้ 8 ปีเลยดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเปิด ID หลักก่อนเลยดีกว่านะครับผมเปิดหา น่าจะเอา <laughs> Ranger มาเพื่อย่อยวิคริสตัลเนาะ ID หลักนะครับผมเพราะว่า ID หลักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ตัวดีๆมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะแล้วล่ะมีน่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผม พวกตัวอันนี้ผมก็ปั้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้จะทำคลิปวิดีโอ บอกเล่าอยู่ <laughs> นะครับ โอเค แต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าหน้าตู้มีตัวอะไรบ้างแล้ว อ่ะก็ตู้8ปีนะครับผม ฉลองแชมเปญครบรอบ8ปีเนาะไอ้ตู้30ใช้30ตัวก็ไอ้30ตัว8ปี นะครับผมมันใช้ได้แค่1ครั้งต่อ ID นะครับผมเปิดได้แค่1ครั้งเนาะตู้เนี้ย นะครับผมก็เปิดไปแล้วล่ะนะครับผมคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมก็ไปเปิดแล้วเนาะซึ่งก็ได้ดาวินชีเนาะในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ตัวหน้าตู้นะครับผมสำหรับ เปิดได้รอบหนึ่งเปิดได้1รอบเนี่ยมันใช้งานแทบจะได้หมดเลยนะ ใครยังไม่มีตัวดีๆนะครับผม เปิดตู้นี้รับรอง คุ้มแน่นอนนะ ก็ถ้าดีที่สุดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นดาวินชีนี่แหละเนาะ ก๊อปปี้นี่แหละ <laughs> ผมคิดว่านะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะไม่ต้องเสียเวลานะครับ เปิดไปเลยดีกว่าไม่ต้องยกเลิก <laughs> ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมก็ เอามาเพื่อย่อย Ranger โดยเฉพาะเนาะ ID หลักเพราะว่า ไม่รู้ดิจะหาตัวอะไรเพิ่มอ่ะ หรือว่าจะเอาเก็บไว้เพื่ออันนี้ก็ได้นะใครที่แบบยังไม่ได้ปั้นเป็นให้มันเป็น master หรือว่าให้มันเป็น อะไรอะอัพให้มันแบบได้5 ruby นั่นแหละใครยังไม่ได้ทำมันก็ สะสมเก็บ5 ruby 5ตัว5ตัว ให้ครบ5ตัวก่อนแล้วก็มาปั้นขึ้นเป็น master แล้วก็รับ ruby ก็ได้เนาะ โอ้โห ได้ตัวนี้ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ได้ปั้นขึ้นเนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้มันครบ5ร่าง ครบ5ตัวเดี๋ยวผมก็จะ ยัดลงรวมกันเลยแล้วก็เพื่อรับ ruby แล้วก็ปั้นสักหน่อยแล้วกันนะครับผม คิดว่าน่าจะมีแล้วแหละนะครับผมร่าง ultra เนาะโคนี่เด็กนักเรียนเนาะโอเคก็เป็นตัวที่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ เป็นตัวชนธาตุน้ำนะครับผม ก็สามารถใช้ได้นะครับผมใครยังไม่มีตัวดีๆนะครับผมโคโลโบยังไม่มา ยังไม่ได้นะครับผมแบบนี้เนาะก็ใช้แบบตัวแบบนี้ไปแทนก่อนก็ได้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็ย่อทิ้งเลยก็ได้นะครับผมหรือจะเก็บไว้เป็น buff สะท้อนก็ได้นะส่วนนักดำน้ำก็ย่อยทิ้งนะครับผม เทียพีแฮริส โคนี่นะครับผมก็เก็บไว้ stage วิ่งก็ได้นะ อันนี้รถเข็น แซลลี่นะครับก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผมอ่างน้ำผมขอย่อยทิ้งอันนี้ก็ย่อยทิ้งเลย เปิดต่อเลยนะครับผม โมจิย่อยทิ้งแล้วกัน อันนี้สตีฟนะครับผมก็ผมจะเก็บไว้ใช้ใน stage event วิ่งก็ได้นะครับผม อันนี้ย่อยทิ้งเลย ย่อยทิ้ง งูนักพเนจรก็ถ้าได้เป็นร่าง ultra ก็จะเก็บไว้อยู่ แต่ได้ร่าง8ดาวผมขอย่อยทิ้งแล้วกัน ถ้าได้ร่าง ultra ก็เก็บไว้เป็น stage วิ่งก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เก็บไว้เป็น P100 หรือจะเอาไปเก็บให้มันเป็นร่าง hyper แล้วเอาไปเป็นตัวกันบินก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นแซลลี่หมากรุกน่าจะดีกว่านะครับ โอเค เปิดไปเลยดีกว่า อันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับผม ย่อยทิ้ง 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 หังตัวขนเรือก็เก็บไว้ก็ได้นะครับผม ก็เอาไว้ใช้ stage วิ่งนะครับผม ได้ร่าง ultra มาก็ ใช้วิ่งได้เลยนะครับผม หรือจะใช้ใน PVP ก็ได้นะครับ หลีกล่างๆก็ใช้งานได้อยู่นะ damage น้ำนะครับผม โอเค ผมขอเปิดได้ ต่อนะ เปิดต่อเลย จัดไปผม โอ้ย่อทิ้งเลย บ๊อบผมย่อทิ้ง ย่อทิ้ง อันนี้เก็บไว้ทำ P100 อันนี้ซุดผม เก็บไว้ สะท้อน damage ของ อะไรตี กิวเลต ถูกแล้ว ตีกิวเลตนะครับผม กำลังจะบอกว่าตีจุติ <laughs> มันไม่ใช่จุตินะ มันเป็นกิวเลตนะ นี่นะครับผมใช้แบบสะท้อนได้นะครับผมได้ล้าง ultra มานะ แต่ผมคงจะย่อยทิ้งนะครับผม มารอบสุดท้ายนะครับ เปิดไปเลย ย่อยทิ้งนะครับผม ย่อยทิ้ง อันนี้ผมย่อยทิ้ง โอ้โห double เลย ย่อยทิ้งนะครับผม ย่อยทิ้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดต่อที่ ID ที่2เลยดีกว่านะครับ โอเค เราอยู่กันที่ ID ที่2กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดต่อเลยดีกว่านะสำหรับตู้8 ปีนะครับผม ก็ ID 2 เดี๋ยวหามูลดุริยางค์แล้วกันนะครับผม แล้วก็พวก น่าจะกบบินใช่ไหม น่าจะยังไม่ได้นะเดี๋ยวขอดูแล้วกันว่ายังไม่มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ ไอเน็ตเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวดูที่สมุดสะสมน่าจะดีกว่านะ ตัวดีๆเซรีน่าละเซรีน่าไม้น่าจะมีแล้วนะ ID 2นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเคยเปิดได้อยู่นะ ตัวกบยังเปิดไม่ได้โอเคนะครับ มูล work from home มีแล้ว work มีแล้ว เซรีหมากลุกมีแล้วอ่ะเห็นแล้ว หน้าไม้ก็น่าจะมีแล้วถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวหา ดุริยางค์แล้วกันนะครับผม คิดว่าน่าจะยังไม่มีดุริยางค์ กับบราวไฟอ่ะหา2ตัวนี้แล้วกัน ส่วนตู้ไอเป็น30ก็เดี๋ยวหากบบินเอากบบินให้ได้ อ่ะหรือเอาดุริยางค์มาก็ได้นะครับ คนนี้นักเรียนมาหน้าไม้ก็มีแล้วไอโบบินก็มีแล้วขอตัวที่ยังไม่มีอ่ะจัดให้หน่อยอ่ะมาให้หน่อยนะ วงการเกม ฮึบ ขอตัวที่ยังไม่มีขอตัวไม่ซ้ำ กบบินโอ้โหดุริยางโอเค ก็ได้ดุริยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อ่ะถือว่าดีได้มาเป็นตัว combo และเนิร์ดนะครับผมเป็น สายพลังธาตุไม้นะครับผมอ่ะก็ ถือว่าโอเคนะครับผมที่ยังไม่ได้ตัวซ้ำเนาะ บอสเคก็มีแล้วน่าจะปั้นแม็กเป็นตัวแรกหรือเปล่า ID 2เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ดุริยางโอเค มาเดี๋ยวเปิด ตัวนี้ต่อเลยนะครับผม เปิดหากบบินนะครับผมแล้วก็ ตัวที่ยังไม่เคยมีไม่เคยได้นะโอเค ขอเป็นตัวดีๆหน่อยก็แล้วกันบาวไฟอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาฮึบมาเลยหรือเปล่าโอ้อ่างน้ำก็ย่อยทิ้งเลย ย่อยทิ้งนะครับผมย่อยทิ้ง อันนี้เก็บไว้ stage event วิ่งก็ได้นะครับผม ได้เป็นร่าง ultra มาก็ถือว่าดีนะครับผม โอเคย่อยทิ้ง มาเดี๋ยวเปิดต่อเลยนะครับผม เปิดต่อเลย เอาฮึบตัวอะไร อันนี้ผมย่อยทิ้งอันนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมขอย่อยทิ้งนะครับ ย่อยทิ้ง ไม่เก็บเลยโอ้โห โอเคปะเปิดต่อเรื่อยๆนะครับผม กบบินไม่ออกเลย ออกกบบินบ้างให้ผมหน่อยก็ได้นะ เอาฮึบโอ้โหบอกว่าไม่เอาก็ ส่งมาให้นะ <laughs> โอเค ฮึบ กบบินเอาดาวินชีมาอีกแล้ว ได้ซ้ำมารอบที่ น่าจะรอบที่3นะครับผม โอเคโอเคอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวเก็บไว้ให้มัน ยัดไปเป็นตีบวก1ตีบวก2แล้วกันนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ปั้นแม็กนะดาวินชีนะครับผม แต่ก็ถือว่าออกตัวดีอยู่เหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆหรือ ID ใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีตัวดีๆอยู่ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะสำหรับตัวดาวินชีนะครับผม ID ใหม่ก็ค่อนข้างที่จะต้องหาอยู่นะ ถ้าเป็นตัวแบบนี้ นะครับผมมันใช้งานได้ดีอยู่นะ แนะนำเลยนะครับผม แต่ยังไม่แนะนำว่าให้ปั้นแม็กเป็นตัวแรกนะดาวินชีนะครับผม ให้ปั้นเป็นโคโรโบน่าจะดีกว่านะครับ นะโอเค เปิดต่อเลยนะครับผมปึ๊บ อันนี้ก็ย่อยทิ้งเลยนะครับผมพิโก้ย่อยทิ้งแชมเปญอ่ะเก็บไว้แล้วกันโอ้โหเก็บไว้นะครับผม <laughs> ได้มา2ตัวเลย โอเคอันนี้ผมย่อยทิ้งนะย่อยทิ้ง แชมเปญก็เก็บไว้เป็น P100 นะ ID 2ก็เริ่มเก็บแล้วแหละนะครับผม โอเค มาอันนี้เก็บไว้นะครับผมใช้เป็น คอมโบไม่ใช่ใช้แบบ ใบนะครับผมป่วนศัตรูเนาะ นี่นะครับผม ไปป่วนศัตรูนะครับผม skill มันมี damage ด้วยนะแต่ก็ damage มันก็ค่อนข้างจะเบาวิวอยู่นะ มันมีทะลุอมตะ buff แล้วก็ ใบเนาะ มีเกียร์ดีๆหน่อยก็ใช้งานได้ดีอยู่นะสำหรับบาวคอนนะครับหรือบาร์บีคิวนั่นแหละ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าเนาะเอาไปใช้ใน stage วิ่งก็ได้นะครับผม ก็ควีนนะครับผมโคนี่เนาะโคนี่ควีนฮิเมะก็เหมือนกันนะใช้ stage วิ่งก็ดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมไปเปิดต่อยาวๆเลยนะครับ ย่อยทิ้งนะครับผม มูนย่อยทิ้งนะย่อยทิ้ง มูน work from home ก็ ออกมาอีกแล้วนะคือได้เยอะอยู่นะครับผมได้เยอะอยู่ อ่ะก็ถือว่าดีนะครับผมก็มันมี combo ได้หนึ่งนะครับผมก็ ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ย่อยทิ้งเลยนะครับ จัดไปผมเปิดต่อแบบเรื่อยๆยาวๆเลย มันต้องออกตัวดีๆบ้างแหละอย่างเช่นกบบินผมน่ะย่อยทิ้งอันนี้ย่อยทิ้ง ดังโงะย่อยทิ้ง เดี๋ยวนาดย่อยทิ้งโต๊ะโททสึย่อยทิ้งโอ้โห กบบินไม่ออกเลย <laughs> ออกกบบินให้ผมหน่อยดิ ถ้าได้มามันจะดีอยู่นะ เอามาเล่นแบบชิวๆสบายสักหน่อย ใช้เวล140ก็ได้นะ อันนี้แม่มดย่อยทิ้งนะครับผม แดเนียลย่อยทิ้ง คนที่กองเชียร์ผมขอย่อยทิ้งแล้วกันถ้าได้เป็นร่าง ultra เดี๋ยวผมเก็บไว้อันนี้โอ้โหบอกย่อยทิ้งมาเยอะเลย เอฟซุดก็เก็บไว้ใช้ buff stage ใช้ buff กิลตี guild raid ได้นะครับผม โอเครอบสุดท้ายนะครับผม พิโก้ ผมขอย่อยทิ้งนะครับผมอันนี้ย่อยทิ้งเลย ชิดชูก็ เก็บไว้ buff สะท้อนนะครับผมตี guild raid ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ได้เป็นร่าง ultra มาถือว่าดีนะครับผมอันนี้น่าจะมีสะท้อนเหมือนกันนะแต่ผมขอย่อยทิ้งแล้วกันอันนี้ก็ย่อยทิ้งเลย โอเคมีแต่ย่อยทิ้งนะ <laughs> กบบินก็ไม่ออกด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้มาเปิดกันต่อ EP หน้าแล้วกันนะครับผมเผื่อกบบินมันจะออกเนาะ สำหรับ ID 2 นะครับผม ส่วนตู้นี้ ขอเปิดสักหน่อยแล้วกันหนึ่งรอบนะเปิดเล่นๆนะครับผม เล่นๆก็น่าจะได้เล่นๆแหละเนาะเปิดสักหนึ่งรอบพอนะครับผม <laughs> โอเคมา เดี๋ยวลุ้นกลางเดือนอีกทีนะครับผมว่ามันจะมีธาตุมืดมาหรือเปล่าเนาะ โอเคก็ขอให้มาแล้วกันนะ โอ้โห มันช่างเกลือจริงๆเลย แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวผมรอธาตุมืดดีกว่าเนาะเผื่อธาตุมืดเนี่ย มันอาจจะมาแล้วผมอาจจะเปิดได้ก็ได้นะ เพราะว่าไอตอนที่มันมาเป็นบราวแสงหรือบราวนักร้องนี่แหละนะครับผม น่าจะเข้ามาช้าแล้วมันก็ ตู้กาชามันล่มด้วยแหละมันก็เลยแบบ เหมือนรู้สึกว่าผมจะเปิดช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะแล้วผมก็เกลือเปิดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นแหละก็เลยคิดว่า ในเมื่อมันช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องแล้วมันก็เปิดไม่ได้เลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปลุ้นธาตุมืดดีกว่าเปิดให้มันพร้อมเพื่อนๆมันก็มีโอกาสที่จะเปิดได้นะนั่นแหละผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้เปิดธาตุมืดดีกว่าเปิดพร้อมเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้ก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคนะผมก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับก็รู้สึกท้อแท้มากเลยเพราะว่าตอนนี้มัน ยอดวิวตกมากแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะยังต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคบ๊ายบายซาโยนาระนะครับผม บ๊ายบาย
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.